มีถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการใช้งานคำสั่ง group นะครับ ผมไปดูในส่วนของ AutoCAD ก่อนนะครับ ในส่วนของ AutoCAD พิมพ์ตัว G ครับ กด Enter ไปครับ แล้วก็คลุมชิ้นงานครับ แบบนี้ครับ คลิกขวากด Enter ไป ถ้าต้องการจะ ungroup นะครับ พิมพ์ UNG กด Enter ไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานแบบนี้ครับ เรียบร้อย ทีนี้ไปดูในส่วนของ ZWCAD กันนะครับ ZWCAD เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ตัว G ครับ กด Enter ไป แล้วก็คลุมชิ้นงานครับ คลิกขวากด Enter ไปนะครับ จะเห็นว่าเป็นกรุ๊ปแบบนี้ ถ้าต้องการจะ ungroup ก็เหมือนกันครับ UNG นะครับ กด Enter ไป แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ BricsCAD กันบ้างนะครับ ในส่วนของ BricsCAD จะมีความยากนิดหน่อย ปกติแล้วในนี้จะมีการใช้งานคำสั่ง group กับ ungroup แต่ group เนี่ยมันจะต้องตั้งชื่อด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราไปพิมพ์คีย์ลัดกันนะครับ G R O นะครับ กด Enter ไปครับ แล้วก็ทีนี้จะมีให้ตั้งชื่อตรงนี้แน่นอนนะครับ